นะคะ
Chicken of the woods.
เออใช่ใช่
Chicken of the woods นี่นี่นี่
ใช่ นี่
พ่อแม่พี่น้อง
ใช่ Chicken of the wood
อุ้ยอันเราจะขึ้นเยอะอยู่นะนี่พี่พรพี่พรเก็บเลยเด้อจ้ะเด้อ
นี่ อาจ้ะ
เอาเลยเอาเลยเพราะแพทเห็นพี่พรเอาอยู่เมื่อกี้ ปั๊บ
เอาแต่พี่เอาไม่หมดน้องแพทแบ่งไหมอ่ะ
อาจ้าเอานิดเดียวจ้ะเอานิดเดียว
เอาแพทไปพอกินเนาะ
จ้าแค่พอกินเขาจะขึ้นเยอะอีกมาเก็บแล้วเด้อพี่พรนี่พี่พร
เออ ใช่ใช่ โอ้ยจ้ะ
เพียบเลยเพียบ
ยังอ่อนอยู่เลยกำลังขึ้นอยู่นะจ๊ะ
เรากำลังสิขึ้น
เฮ้ย
จะได้นำฝนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าเออจะเอาไปแค่พอกินนะคะ
Chicken of the woods เลยจ้ะเด้อมาเจอแล้วมาเจอ
โอเค โอ้ยมันก็พอๆกับเห็ดไอ้นั่นแหละ โอ้ยหอมน้องแพท
จ้ะจ้ะ อุ้ย
ลองกินยังเนี่ย
ป้าเอมเขายังไม่เคยกินค่ะแต่ป้าเอมเขาเจอเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะ
อร่อย ใช่กลุ่มใหญ่เลยแหละถ้ามันขึ้นอ่ะ
ที่อเมริกาน่ะป้าเอมอ่ะ
Chicken of the Wood ใช่ละ
นี่พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยบอกเอาหน่อยเดียว
เอาเลยพี่พร
นี่อ่ะแค่นี้แหละ ลองดมดิ
ทำไมเอาไปน้อยจริงๆเลยล่ะ
หอมหอม ก็เดี๋ยวไม่มีคนกินก็เสียดาย ให้มันเป็นเชื้อต่อไปหอมเนาะเอาไปดิ
เอาไปให้พี่เอเอาไปให้ใครอ่ะพี่พรเอาไป
เนาะ เออ เออเนาะเออพี่เอ๋พี่เอ๋ลืมไปพี่เอ๋
เป็นเชื้ออะไรเชื้อเขาเยอะแยะเขาขึ้นเต็มขอนเนี่ย
พี่เอ๋พี่เอ๋เออ
เอาไป
เอาไว้พี่เอ๋ นี่ เฮ้ยเอานี่ก่อนดิ กล้องอยู่นี่
แต่มันกินได้แหละ
โอ้ย กินได้จ้ะกินได้ ดูกลิ่นมันดิ พี่เอ๋ยิ่งชอบกินเห็ด
แพทเห็นเลยป้าเอมเขาเก็บอยู่
นี่
คุณพ ยาก็เก็บ
Chicken of the Wood หอมเนาะ
แต่มันเป็นสีส้มนะที่เขาเก็บสีนี้ก็มีสีนี้ก็มี
มีดีนี่แหละมันเป็นแล้วแต่
จ้ะ จ้ะ
ตั้งแต่แดดแล้วแต่ สภาพอากาศ พี่ก็ได้ทุกปีเหมือนกัน
จ้ะ
เนี่ยสีส้มข้างล่าง
จ้ะ โอเคนะเอาตัวนั้นเนี่ยที่พี่พรตัดจ้ะโอเค
ไป
เอาอีกมาเอาอีกก็เอา
พอแล้วพอแล้ว
เอา
เอาเนี่ยพอแล้ว
ก็แพ้สิบเอาพ่อแม่พี่น้องแพ้พ่อใจหลาย
บอกพอแล้ว นี่ของไป
อุ้ยอ่ะพี่พรบอกว่าพี่พรมาอันเธอสิถือมาหยังนี่เธอคือบอกไหวไม่พี่พรหนูชอบถืออย่างนี้มันหนักกระช่างมาจน
นี่ นี่ เออภูมิใจเนาะมักมักมักโอ้ยโดนไอ้นี่คัน
มากหลาย ไอ้ต้นตำแย
เดี๋ยวเจออีก
มากหลายพ่อแม่พี่น้องถือกระตาเห็ดนะนะได้กับมากแห้ง โอ้ยแดดจอง
ภูมิใจเนาะ
เออแล้วมัน
อุ้ยเห็ดไอ้นี่มันสวยนะจ้ะ
หิ้วอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยไปไหนก็หิ้วได้หิ้วได้
เออ
มาพี่พรไปดูตรงนั้น
จ้ะ
เหลือไว้ครั้งก่อนโอ้ยมีอยู่นั่นน่ะเห็นก่อนลืมมาเอาป่านนี้เน่าหมดแล้ว พี่น้อง
แห้ง
ไม่มีพี่พร
มันจะ ไว้เออใช่ใช่
ไป ไว้เต็มเลยพี่พรอุ้ย
โอ้ย เยอะเลย
เต็ม
โอ้ย
พี่พร
โอ้ย
เต็มขอนอีกแล้ว
โอ้ยเต็มขอเลย
ว้าย
มาแล้ว
พี่น้องเบิ้ง
โอ้ตายตายตาย
โอ้ยตายโอ้ยพี่น้องพี่พรเต็มเลย
โอ้ย โอ้ยขนลุกขนลุก
อุ้ย วันนั้นมาเน่าหมดวันนี้ไม่เน่าด้วยพี่น้อง
โอ้ยกวางกวางแตกตื่น
อุ้ยเต็มเลยพี่พรเต็มขอน
ใช่ โอ้ย
สองฝั่งยาวไปนู่น
โอ้ยสองฝ่าโอ้ย
พี่น้อง
กวางแตกตื่น
หวงแตกตื่นเห็นเพิ่นแลนไปเลยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่แพทย์เบาเป็นเด้อพี่พรถ่ายเลยเด้อถ่ายเก็บเลยแต่เก็บก็เก็บแต่ถ่ายก็ถ่าย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยสวยสวย
เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่บ่แม่แพทย์เบาเป็น
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนอย่าเพิ่งถ่าย
พี่พรจ๋า
เอ้ยไม่ใช่เอาให้เขาดูก่อน
ค่ะให้ดูให้ดูเดี๋ยวเราค่อยเก็บเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเก็บ
ยาวไปนู่นนะเที่ยวก่อนก็เหมือนกันอุ้ยอุ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้โหดู ดีนะตัดสินใจมาน้องแพทโอ้ย
จ้าเว้ย ไม่มาไม่ได้สิ
โอ้ยดูดู
เที่ยวก่อนแพทก็ลืมมาลืม
พี่ก็ไม่สนใจละคุณสวามีมีวันเกิด
ป๊าด อุ้ยมื้อนี้อันวันเกิดแฟนพี่พรได้จ้ะเด้อแต่ว่าพี่พรเหมือนมาอยู่ในป่ากันหนอง
เอาลิงอีกแล้วลิงอีกแล้ว
แต่ว่า
โอ้ยดูดู
พี่พร
สวยจัดสวยจัดโอ้ยเดี๋ยว
พี่น้องนี่เที่ยวก่อนเที่ยวก่อนเน่าหมดเที่ยวนี้บ่เน่าเด้อกำลัง
ขอถ่ายรูปกัน โอ้ย
ยาวไปนู่นนะพี่พรนู่น
จ้าโอ้ยาวยาว
เต็มหมด
จ้า
แมนบัดเลยพี่น้องจ๋า
โอ้ยตัดสิน นี่ก็มีนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ
พ่อ พูดพี่น้อง
โอ้ยขอบคุณ
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตั้งกล้องก่อนให้เบิ่งก่อนนะเดี๋ยว
นี่ ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า
เทวดา
ขอบคุณเทวดา
เทวดาฟ้าดินเบิ่ง
เทวดาไม่ได้ถีบนะคะอันนี้นะคะ
เทวดา
อันนี้ไม่ได้ถีบนะคะ
คอยนี่ละมาพ่อเอง
<laughs> คอยนี่แหละพ่อเอง
คอยนี่ละย่างมาพ่อหายก็ดอกไม้พี่น้องพุ่นอีกช่อนึงเห็นบ่พุ่นพุ่นพุ่นน่ะปาดเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน
คนเขาดวงดี คนมีบุญคนดีนะคะไม่ต้องถึงกับเทวดาถีบหรอกนะคะ
พี่พรจ๋า มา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 
คนดีนี่เจอเองเลยค่ะ
จ้า อุ้ยพี่พรแล้วนู่นอีกนะเรายังไม่เห็นนู่นน่ะนู่นน่ะ
นั่นนะเออ จ้ะนั่น
ปาดพี่น้อง ดีนะเนี่ยที่เรามาแพทก็ลืมเลยดีขอบคุณพี่พรจ้ะที่เตือนน้องนู่นน่ะอีกพี่น้องมามาเดี๋ยวแพทสิล่ำให้เบิ่งกันเด้อ
ใช่
ไปตั้งกล้องล่ำเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน
ลำเจ๊ ลำเจ๊
ตั้งกล้องมุมสวยๆให้มันเห็นเห็ดด้วยพี่พร จะลำให้ดู
คนดีไม่ต้องให้เทวดาถีบนะคนดีเจอเองเลย
ไม่ เออเรามันความสามารถเรานี่แหละ
ใช่ ไม่ต้องเทวดาถีบนะ
นี่
ลำเจ๊ ถือกล้องไว้อยู่ จะดูเขาลำถวายก่อน
พ่อแม่พี่น้องมาดามบ่าไปแล้วมาดามสิล่ำเถอะบ้า พี่น้องเบิ้งแพทสิล่ำใส่เห็ดพี่พรร้องเพลงหน่อยแพทจะลำเคยเห็นแพทลำไหม
โอ้โหจะร้องเพลง อะไรวะ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
พี่น้อง พี่น้อง
เพื่อเธอคนเดียวน่ะรู้ไหม
พี่น้องพี่น้องสิว่าแพทบ้าก็ว่าบ้าเด้อ้โอ้ยพี่น้องจ๋า
เอ ย ไปแล้ว
เบิ้งซอยแพทนี่เต็มอยู่ให้ก็ดอกไม้พี่น้อง
เออ
เหมือนดอกไม้เลยเดี๋ยวเป็นแค่นี้เป็นช่อเป็นยาวไปหอดผุนเลย
อุ้ย ใช่ ไปยาวนู่นเลยค่ะ
ยาวไปหอดผุนเด้อพ่อมาพี่น้องบ่ลองลำทำเพลงเรามาเก็บกันพี่พร
โอ้ย ใช่ไป
มาเรามาเก็บพี่พรจะได้รีบกลับบ้านไปหาแฟนวันนี้วันเกิดมื้อนี้วันเกิดแฟนเดี๋ยวพ่อเด้อจ้าเด้อโอ้ยพี่พร
เก็บ เก็บ จ้ะ
ขอโทษขออภัยหลายๆหน่องผ้ามา
บอกเป็นหยัง
พี่น้องมาโอ้ย
มาเก็บด้วยกันเก็บเก็บเก็บ
ขันแก้วโอ้ย
ขันแขวแล้ว
พี่พร ถ้ามันมียาวไปถึงนู่น
จ้า
นะเก็บเอาเก็บเลย เก็บไปด้วยกันนี่แหละเรา
เดี๋ยว พี่เอาทางนี้เด้อกันนะ
จ้ะเก็บ เดี๋ยวเอา เดี๋ยว ให้เขาเห็นด้วย
อ่ะเอามา
นั่นแหละเก็บเลยเก็บ
เอาถ่ายก่อนถ่ายก่อน
มาเก็บไม่พี่พรเก็บมา
โอ้ยเห็นแตะตังเลยไม่เอาแล้วเห็ดอ่ะ
จ้ะ
เห็นแตะตังในโทรศัพท์
ไหนอ่ะ
โทรศัพท์
อ๋อตังพี่จอยเอามาให้ ตังเอ้ยจอย
มองเห็นไหมนี่
เอายายพรอุ้ยนี่มันยังจะเหี่ยวไปแล้วมั่งก็มีนะ
จะเหี่ยวแล้วนี่ เห็นบ่เห็นบ่
นี่ พี่น้องเอ้ยยายพรเราเก็บนะบัดเก็บยายพร
นี่
เก็บใส่เลยตะกร้านะมันเต็มแล้วใส่ตะกร้านี้แหละเดี๋ยวค่อยไปแบ่งกัน
เออนี่ จ้ะ โอ้โหตะกร้านี่ก็เต็มแล้ว
จัดให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวจะจัดก่อน
นั่นน่ะสิ
จัดระเบียบจัดระเบียบ ไม่ได้
ตะกร้าเขาสวยๆนะ
จัดระเบียบจัดระเบียบ
จัดระเบียบก่อน
นี่อันนี้มาไว้นี่ เห็ดหนังไก่ก็ เห็ดแม่ไก่หรือหนังไก่หรือ Chicken of the Wood หุ่นไหนเพิ่นเอาไว้ตรงนี้นี่หางลมไว้ตรงนี้
เออ อะไรนะ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้จัดเต็มยาวๆไปเลย
โอ้ยโอ้ย
จัดเต็มยาวๆไปเลย
โอ้ยนี่
ป๊าด โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้กล้องพี่พรเดี๋ยวแพทย์ถ่ายเอาเอง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เบิ้งพี่น้องเอ้ยสวยงาม
สวยสวยงามอุ้ยเนี่ย
ข้างว้ายพี่พรข้างใต้นู่นอีกพี่น้อง
จ้ะ ทางใต้อีก
พุ่นนะคะพี่พรพี่พร
ขาได้แล้ว ขาได้แล้ว
เห็นไหมนั่น
โอ้ยเก็บไม่ถนัด
เก็บถนัดไหมคะได้ไหม
โอ้ย ได้
ได้ไหม
เออ
อุ้ย
ว้ายตัวนี้กำลังกินอยู่
เอาแค่ที่เอาได้พี่พร
จ้ะ นี่
ตัวนี้อุ้ยตัวนี้แห้งแล้วไม่เป็นไรปล่อยให้เขาเป็นเชื้อแล้วพี่พรจะ
จ้ะบ๊ายบายจ้ะ
เอาให้เขาเป็นเชื้อนะ
จ้ะจ้ะ
อุ้ยพี่พรเนี่ยสุดยอดจริงป้ามาเก็บ
ดีนะตัดสินใจมากันเนาะ
จ้าใช่ เดี๋ยวเก็บช่อนี้ด้วยนี่ไปเก็บเลยพี่พรจ๋าเก็บเลย
จ้ะ
เก็บเลยจ้ะ
เห็นเลยนะ
จ้ะเก็บเลยเก็บไล่ไปนั่นแหละเห็ดเยอะแยะ เก็บไปเดี๋ยวเราก็ไปแบ่งกันเหมือนเดิม
จ้ะเอาพี่เอาหน่อยเดียว
จ้า
เอาไปให้เขา
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ไปให้พี่เอแหละ
งามคักงามแน่เนาะ
พี่เอกับเอนัท
แล้วที่สวยๆทำไมไม่เก็บ เอาดาเอื้อยเด้อบัด
<laughs> ผมเป็นอย่างละเอาไม่สวยก่อนไง
ป้าเอื้อย ไม่มาเก็บตรงสวยๆนี่
นี่ก็มีจ้ะ
จ้าก็รู้อยู่นี่มันสวยกว่ามาเก็บ
เก็บนี่ก่อน
ตรงนี้เก็บตรงสวยๆนั่น
โอ้โหแต่สวยจริงๆ
สวยอย่างอ่อนเลยคนละช่อไปเลยเรา
แต่คนละช่อ <laughs> คนละช่อเลยนะคะ
ว้ายพี่น้อง เนี่ยเขาเอินมาหักแพงกันแบ่งกันพี่น้อง
นั่นเนี่ย ว่าเลย
เก็บน้ำกัน เฮ็ดหน่อยเขาก็แบ่งกันตาม มีตามเก็บ
เกิด
เก็บกับไปแบ่งกันคือเก่า
จ้ะ
แบ่งกันกินคือเก่า
แมน
มาเก็บมาไล่มาเดี๋ยวเก็บไปพร้อมกันนั่นแหละเรา
จ้ะ
โอ้ย <laughs> พ่อแม่พี่น้องเป็นยังไง
อันนี้ใช่ไหมที่ว่าเจอเล็กๆไว้เราจะมาเก็บนะที่นี่นะ
นี่แหละจ้ะเนี่ย ตรงนี้แหละลืมเลย
ลืมเลย
ลืมจ้ะ
ดีนะนึกขึ้นได้
<laughs> นี่ชุดใหม่เขาแล้วนะเนี่ยชุดนั้นน่ะเขาแก่ไปแล้ว
<laughs> ชุดใหม่เนาะ
เขาไม่เหลือแล้วนี่ชุดใหม่
นั่นนะสิ
เก็บเอื้อยเก็บ
มันอยู่ในเนี่ย
เดี๋ยวแพทย์เก็บเองพี่พรเก็บลำบาก
เออ
กึ่งแต่อย่าให้มันออกหมดนะเพราะว่าเขาจะได้ขึ้นไง
ใช่ ใช่
เอาแค่นี้แหละ
เอาถ้าไว้ได้เอาได้แม่นแม่นเนี่ยกำลังขึ้นอยู่นะ
เขาจะได้ขึ้นมาตรงนี้ไงจ้ะ ใช่ มาเอาช่วงนี้พี่พรจ้ะ
จ้ะ
ไม่ช่อเล็กๆเขาน่ะพี่พร
นี่ นั่นนะสิ
มา
เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ก่อน
จ้ะเอาเลยพี่พรจ้ะ เก็บ โลด พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ยดูดูดู
ว้าย แล้วอย่างสวยกำลังกินเลยนะ
นั่นน่ะสิ
มันแบบโอ้ยพี่น้องจ๋า
โอ้ยดูดิ
โอ้ยมาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ด
กำลังกินเลย เอ้ยดีนะถ้าไม่มาแก่หมด
นั่งลง อ่ะเรียกพี่จอยหน่อย
เออลืมเลยยายจอย
พี่จอย
<laughs> ลืมแล้ว
เห็นบ่แพทล่ำให้เบิ่งนั่นข้าจะตื่นเต้นลืมเอื้อยละบัดนี้ ลืมเอิญเอื้อยมาเก็บเห็ดมาได้เอื้อยเอ้ย
ลืมเอื้อนแล้ว
มาเด้อจ้าพี่จอย
นี่กำลังออกอีกนะน้องแพทนี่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 
ใช่กำลังออกนี่
อย่าลืมนะคะ
จ้ามาด้วยกันนี่แหละค่ะ
โอ้
ไม่ลืมหรอกค่ะ
อย่าลืมนะคะ
มาข้ามมาฝั่งนี้มาเก็บนี่
จ้ะ
ข้ามมา
โอ้โหยาวไปนู่นเลยเนาะ
ยาวไปนู่นน่ะ
เดี๋ยวนะ
มาเก็บนี่ด้วยกันก่อนแล้วค่อยไปเก็บนู่น
เดี๋ยวเอา
กินด้วยกัน
หาที่ขึ้นก่อน
จ้ะ
ไปขึ้นได้ไหมเนี่ย เก่งตึงเลย
รอดมาได้ไหม ได้ไหม
ได้ได้ได้
ยื่นตะกร้ามาให้แพทเดี๋ยวแพทจะรับให้
จ้ะ
มาเก็บด้วยกันฟินๆ
ฟินเลย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแพทเคลียร์พื้นที่ให้ พี่พร มันฟินไหมล่ะ
ฟินเลย
เนี่ยแล้วก็
โอ้ย ถ้าไม่มาแก่หมดเลยนะ
เรา ไม่แล้วเราน่ะมัน
หุยกำลังออกเยอะแยะเลย
เยอะพี่พรเยอะนั้นเราถ่ายเฉพาะช่วงนี้ไหม
จ้ะ
ช่วงที่มัน
เดี๋ยวเก็บแล้วนะคะ
เก็บเลยจ้าเก็บเลยอุ้ยเล็กๆหน่อยๆก็เอาไว้ก่อนเนาะโอ้ยขอโทษด้วยจ้ะแพทเอาเท้าเหยียบบางสิว่าแพทย่างดิ
เดี๋ยวก็ตก
จะตก
ตก
จริงๆนะ เก็บกองไว้ก่อน
ใส่ไปในนี้ก่อนไหม
เอาใส่ไปด้วยกันนี่แหละ
เดี๋ยวก็ไปเยี่ยมนั่นแหละ
แล้วไปแบ่งกันเหมือนเดิม
จ้ะ
พี่พรจ๋าดู
อันนี้โอ้ยเป็นดอกไม้เลยเนาะ
เอา
เหมือนดอกไม้เลยอ่ะ
นั่นนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพรฟินบ่จ้ะเคยเก็บอย่างนี้ไหม
โอ้ยไม่เคยค่ะ
<laughs> ข้างใต้นั่นก็มีอีกนะ
<laughs> มีแต่ถ่ายให้เขาเอ้ยมีแต่ไปอะไรนะ
ก้มดูยังข้างใต้อีกเอาไม่เคยเก็บได้ไงก็ปีที่แล้วที่ไปกับแพทที่แพทให้เก็บอ่ะแต่มันไม่โดกตัวนั้นมันนิดเดียวนะแล้วพี่พรได้กลับไปเอาไหมคะที่แพทบอกว่าให้กลับไปเอาอ่ะ
ว้าย แต่มันไม่ดกกันขนาดนี้ จ้ะ จ้ะ บอ <laughs> คนเดียวไม่กล้า
<laughs> มันสวยเหมือนกันนะที่แพทให้พี่ไปวันนั้นเนาะ
จ้ะ จ้ะ บกล้าคนเดียวค่ะโอ้ย
โอ้ย มาเด้อมาเก็บเห็ดกับแพทก็เก็บพรจ้า
พี่ปีได้ไปหน่อยเนี้ยเนาะ
โอ้ยแพทงวดก่อนที่แพทได้แพทก็ให้แกไป
จะได้ ไม่วันนี้ที่พี่ไปอ่ะ
อ๋อจ้ะ แค่นั้นพี่แกก็ดีใจแล้วมันได้กินด้วยกันเรื่อยๆแหละ
นะ จ้ะ
ที่ว่าแพทเก็บสวยๆที่ว่าเก็บได้แพทก็เก็บไว้ให้แก
เออ
แพทใส่ถุงไปให้แกเรื่อยแหละ
จ้ะ
นี่ก็ต้องแบ่งไว้ให้แกเหมือนเดิม
ใช่
ต้องแบ่ง แบ่งจ้าแบ่งไว้
ฟินฟินฟิน
โอ้ยฟินค่ะฟินเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ยเฮ็ดคอนเดียวเก็บสองคน
<laughs>
จักคอนกับเก็บสองคนก็
ยังเยอะอยู่
ยังเยอะแบ่งกันเก็บ พ่อเก็บพ่อกินบ่ต้องย่าน
ว่าเลย เนาะ
ของฟรีจากธรรมชาติแบ่งกัน
มันต้องแย่งกัน
โอ้ยไม่แย่งแล้ว
ไม่มีพวกเราหนึ่งไม่มีอยู่ในพวกเรา
ไม่แย่งจ้ะ
แย่งกัน
แบ่งกันแบ่งปันกันกิน เก็บกับแบ่งกัน
ว่าเลย
อันนี้เอาเลยไหมนะ มัน
เอาไหมอ่ะแล้วแต่มาดาม
เอา นะเพราะบางทีเดี๋ยวเผื่อเขาแห้งไปเลยอ่ะ
บางทีไม่เหลือถึงเรา
ไม่มันจะแห้ง
<laughs> ไม่รู้ใครมาก่อน
ใครมาก็ได้เก็บไปก็
ใครตัดหน้า
เรือไปก็ใครมาก็ได้เก็บเหมือนกันแหละ ดูให้ดีนะเก็บหมดยังข้างล่างอ่ะ
แต่มีอยู่คนนึงเขาไม่เหลือให้ใครนะคะแต่บอกให้ ไม่
เพราะว่ามันอย่าลืมเตือนกันนะ
อุ้ยตกใจอีกแล้ว
อย่าลืมเตือนเดี๋ยวแพทลืม
บอ
อยู่ใกล้แค่นี้ลืม
มันอีกคิดว่าอีกเท่าไหร่เนี่ย
อีกประมาณ
4 วัน วันเสาร์อาทิตย์อะเนาะพี่ว่าได้แล้วล่ะ หรือว่าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
เออ
ตัวนี้อาจจะได้แต่มันมีเล็กน้อยๆ
จ้ะ
อุ้ยตัวนี้กัดเรา
เดี๋ยวก็ลืมอีก
<laughs> เอา ต้นในนี้ตอดพี่พรไปเอาข้างหน้าเลยไป
โอ้โห จ้ะ ตอดเจ็บด้วย
ตรวจเจ็บด้วยแหละ นี่ เอาพี่พร
จ้ะเดี๋ยว
ตะกร้ายื่นไป ตะกร้าน้อยตะกร้าใหญ่เต็มเบิดแล้วพี่น้องนี่เบิ้ง
เต็มบัดละ
เอ้ยเต็มเบิดแล้ว อุ้ยแสบมาก
อุ้ยเนี่ยเยอะแยะเลย
จ้ะ
ยังเล็กๆอ่ะเนี่ย
แล้วเราก็
กำลังออก
นวดอีกพี่พรเก็บตรงนั้นเลยเด้อ
อุ้ยจ้ะ
เก็บเดี๋ยวแพ้ข้ามไปนี่อีกพี่น้องห่างกว่าดอกไม้
นี่
เหมือนดอกไม้เลย
ใช่มันขึ้นเหมือนดอกไม้เลย
ใช่ แล้วก็นู่นอีกตรงนู้นอีกเน่าหมดแล้วตรงนู้นน่ะ ถ้าเอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมันเน่า
จ้ะ เอาแค่ที่เอาได้เนาะ
เอาที่แค่ที่เราเอาได้นี่แหละ เก็บเลยจ้ะด้วย
นี่
โอ้ยฟินหลายพี่น้องเฮ้ย ฟินแห้งฟินแห้งมึงไอ้พ่อเราเก็บ
นั่นน่ะสิ
ไอ้พ่อเราเก็บฟินฟินเมื่อกี้นี่แพทเก็บเกือบเบิดตอนแรก
ตอนแรกโอ้ย
มึงหน่อยๆเพิ่นน่ะเป็นปุ่มเป็นพ่วงอยู่
<laughs> คิดว่าพูดกับเรา
พูดกับพี่พรพูดกับพี่น้องนั่นแหละทุกคนนั่นแหละ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเบิงเบิงข้างในนะอีพี่พรเราจะเข้าไปเอาลำบากนั่นน่ะ
เอ
นั่น้น่ะ
ยเราก็ต้องตัดติมีมีดอ่ะกลัวอะไรอ่ะ
มีมีดไหมเออมีนี่
มี มีดคมด้วย
ไอ้ ไม่สู้กับไอ้ตัวนี้ตอดแพทโอ้โห
เดี๋ยว
ไอ้ดำแง่ฝรั่งตอดแพท
เอามีดออกก่อน
โบปะเดี๋ยวพี่น้อง ตอดขาแพทน่ะ
เดี๋ยวเอามีดก่อน
ว่าแม่นขาอย่างเดียวเด้
เดี๋ยวเอามีด
ตูดเอาที่นี้บอก ได้
โอ้ยนี่ดู โอ้ยฟินหลาย
กินผัก
ไม่ฟินไม่รู้จะว่ายังไงแหละ
โว้ยไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้ว
นี่
โอ้ฟิน
โชคดีไล่ๆเลย มันจะหาง่ายเด้อค่ะ
ไว้
เห็ดนางรมเนี่ย
นี่จ้ะพ่อ
นี่ค่ะ
เกิดพ่อแล้วเฮ็ดข้างแล้วพี่น้องแล้วเขาไปเอากลุ่มหนังเห็นบ่ ระวังนะพี่พร
เฮีย
เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ได้จะเหยียบไม้ผิด
ระวังมันอยู่ในน้ำตำแง่นะพี่น้อง
เหยียบไม้ผิดอันนี่
เออระวังเด้อเอาเดี๋ยวแพทถือตะกร้าไป
จ้ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อ มันล่มลงนี่เนี่ยมันเบิ่งบ่ได้เลยเด้อจ้ะ ดูไม่ได้นะพี่พร
ลงใส่นี่เลย
แพทลง เดี๋ยวนะคะ
คันไปทั้งตัว
โอ้ยคันไม่ว่ามันจะทิ่มอะไรทิ่มน่ะ
ว้ายอย่าลนอย่าลน
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยใช่เห็นเบิดเลยเด้อจ้ะมันสิได้หูไงว่าลังเสือมัน
นี่
นี่เอา
มันลำบากแค่ไหนเนาะ
จ้ะเอากามาให้ไอ้พรหมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ
ตรงนั้นก็ไม่รู้จะเอาหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยคิดดูมาเอาเก็บตรงนี้กันก่อนมา
ไป
มันจะมืดด้วยเลยแหละ พี่พรจะได้กลับบ้านเอื่อยแล้วห้องอยู่ไกล
จ้ะ
ขึ้นมาค่ะขึ้นมา
ชั่วโมงนึงเนาะขับรถ
ใช่ จากบ้านแพ้ชั่วโมงตรงนั้นมันก็แก่แล้วไม่ต้องเอาเนาะ
จ้ะ
นู่นน่ะต้นน่ะมันเถาได้พี่น้องเนี่ยเห็นขาวมันเถาแล้วนี่เขามาเอาต้น
แต่ข้างบนยังได้อยู่นะ
อ้าวเดี๋ยวค่อยเดินไปเอางั้นแล้วก็
จ้ะค่อยเดินเอา
มาเก็บอันนี้กัน จะได้
นี่อันนี้ต้องมาเอานี่ดูดิ
ใช่จ้ะมาเอาเที่ยวก่อนก็อย่างนี้แหละ
จ้ะ
อย่างนี้เลยนะ
แล้วก็ลืม
ลืม ไม่หรอกแพทคิดว่า
พี่ไปเอาโน่นนะ แล้วก็ลงนู่นอีกเห็นไหม
มาเก็บนี่ด้วยกันก่อนหรือมันเก็บลำบากมา
เอาไป
เก็บ พ่อแม่พี่น้อง มา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแพทเคลียร์นี่ออกให้
จ้ะ
เดี๋ยวนะ เบิ่งเจ้าพี่น้องตำแง่ได้นี่ก็สิพักกันหยาน เอานี่เขี่ยเอานี่ออกก่อน
คือขั้นหลัง
นี่
ได้แล้วแหละ
จ้ะโอเค อ้าวมา เก็บโลดบันเรื่อย เก็บ
เก็บ
ถ่ายรูปสวยๆก่อนนะคะ
เดี๋ยวนะ
เอ้ยพรได้ยังคะ
กล้องเนี่ยเอาเลยค่ะ
เก็บเลยจ้ะ อุ้ยโอ้ยตำแง่ต่อตูด
โอ้ย
พี่น้อง
ต้องแย่แต่ตัวถูก
โอ้ย
กระดุ้งหยงเลย มาดามกระดุ้งหยงเลยมาดาม
โอ้ย บุ้ยฟินแห้งพี่น้องเอ้ยเอาไว้พรเก็บ สวยๆนะเก็บ
คันคันทำแย่
ตัวนี้ก็เหลือไปก่อนนะพี่เนาะนี่ข้างหลังเราเนี่ย
นี่ จ้ะ แม่
เดี๋ยวพ่อเราเก็บมาเก็บแล้วส่งมาให้น้องนี่
จ้ะ
เก็บ
นี่
มันจะได้ ไม่หันซ้ายหันขวา
นั่นน่ะนี่ค่ะ
อันนั้นเอานั่นน่ะ
เอาค่ะเอา
เล็กๆสองอันแล้วก็อันนั้นเอาเลยจ้ะ โอ
นี่เข้าคอเกสรมัน
จ้ะ โอ้ขอโทษนะคะพี่พร
เว้ย จ้ะ
เห็ดแพทลนบ่ได้เด้อพี่น้องเอาได้จ้ะ
เอาได้บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็ดถอยลนเอาพี่พร อ่อนๆไม่เอาไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอา
โอ้ยเอ้ยนี่อุ้ยงามคักงามเนี่ยโอ้ย
ว่ามันงามจริงๆนะสะอาดสะอาด
เหลือที่ตรงนั้นอีกหน่อยนึงไป
ไป
เราไปหาทางเอาได้ไหมแต่มันมีช่อสวยอยู่นะอ่อนๆได้ไหมคะ
มันก็แห้งเราไปแช่น้ำได้อยู่
จ้าจ้าโอเคงั้นเดี๋ยว
มันแห้งนะคะใช้ได้ค่ะ แช่น้ำเดี๋ยวมันก็ฟื้นนะคะเนี่ย เอาไปแช่น้ำเดี๋ยวมันก็ฟื้นค่ะ เต็มมือละ ว้ายอย่าหล่น
พี่พรไม่ต้องมาเอาอันแห้งอันนี้ด้วย
จะเอาสิ เพราะว่ายังไงบางทีก็ไปตากแห้งอยู่แล้ว ว้าย ไอตัวบ้าตกใจมาเลย
ไอ้นั่นเหรอ
ไอตัวบ้าไอสนาย โตะใจหมดเลย ที่น้องแพทเจอไว้นั่นแหละพี่ว่ามันแห้งแล้ว
แล้วตอนที่แพทเจอไว้มันน่าจะใช่แหละพี่พร
มันแห้งไปแล้ว
เดือนแล้วนะพี่พร
โอ้ เออใช่เนาะแต่ก่อนไปนู่นนะเนาะ โอ้แล้วจะไปบุกไหมพี่ไปเอาเองได้
ไม่อันนี้มันอยู่ได้อยู่
น้ำลุย เราถ่ายงั้นอะ ยังลุยเลยมาดาม เห็นไหมล่ะระวังนะ
เดี๋ยวแพทเห็นอยู่ตรงนี้แหละจ้ะพี่พร
เห็นไหม
เห็นอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยว กลัว ไอ้นี่กลัวเติมตอด
เออตอดเจ็บด้วย
อยู่แถวนี้แหละแพทเห็นอยู่ เดี๋ยว นั่นไง
เออ
เห็นแล้ว
ต้องเอาไม้ยาวๆมั้ง
เดี๋ยวมี
โน่นน่ะสวยด้วยอ่ะ
สวยสินั่นน่ะ
โอเคเดี๋ยว
ก็เลยต้องอยากเอาอ่ะ
เอาถ่ายเดี๋ยวพี่ไปเข้าไปเอา
ระวังนะพี่พร
ไอ้นี่แหละ
ถุงมือถุงไม้กดถ่ายยังคะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ดูดิ
กดถ่ายแล้วจ้ะ
พี่ว่าไปกดแล้วนะ
กดแล้วจ้ะ <laughs> เอื่อยลุยให้น้องอีกแล้วจ้ะ นี่
เห็นบ่
เห็นอยู่จ้ะเห็นอยู่เห็น
เดี๋ยวขอไม้แป๊บนึง
จ้ะ เห็นอยู่จ้ะเอาไม้เขียวโอ้นะ <laughs> เห็นอยู่
เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดกล้อง
จ้ะใช่ เออ
ไปแล้วนะ
ได้แล้วเอาเลยจ้ะเห็นอยู่เห็นอยู่จ้ะ
เห็นบ่ โอ้ยสวยสวย
สวยอะไรพี่พร
ตัวบ้าอีกแล้ว
เว้ย
ตกใจ
<laughs> ผู้ใดก็ต้องห้องพี่น้องโต๊ะท่า
โอ้ย
มาส่งมาให้น้องโอ้ยสีขาว
จับ นี่หูสาขาวโอ้โห
สีขาวพี่น้อง
นี่มีอีกนะน้องเพชรเดี๋ยวโตเดี๋ยวมันก็โตเนี่ย
จ้ะจ้ะ จ้ะ มา
โตกระดุ้งหมดเลย
โอ้ยมาโอเคสีขาวจ้ะสีขาวพี่น้อง
โอ้สีขาว ค่อยเห็นเด้อ
ไอ้พรขาลุยสิเปลี่ยนซื้อเหรอเด้อ อันเจ้าป่าพาลุย
อะไรนะเจ้าปลา พาลุย
เจ้าป่าพาลุยเด้อนี่พี่น้อง มาพาลุยอีหลีเลย
ไป
มา แล้วมันไม่กัดเลยนั่นน่ะไปจับขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยมันกัดจนไม่รู้จะกัด
มันกัดจนไม่ไอ้นั่นแล้วใช่ไหม
นั่นแล้ว
โดนทั้งคู่
ไป
แพทนี่กัดตูดแพท
ตุ๊บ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 ละ
ไป อ่ะพี่พร
เอาเห็ดหรือเอาเนี่ย
เอาเห็ดนั่นแหละ
ออกมาได้แล้ว
ได้โอ้ยเอา ไปอุ้ย ดูพี่น้องอ่ะพี่พรไปถ่ายเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องดูเดี๋ยวเราไปนู่นไปเขียวๆไป
คัน
ตรงที่เขียวๆกดตรงนี้มา
โอ้สวยสวย ไปต่อ ดีนะไม่ลืมมีด
ตัว
อุ้ยหิวตะกร้าแบบนี้สะใจ
มาเดี๋ยวแพทโชว์เห็ดให้พ่อแม่พี่น้อง
เห็นไหมคะพ่อแม่พี่น้องโอ้โหเพื่อนๆเห็ดเต็มตะกร้าเลยค่ะ <laughs> โชคดีค่ะ
แต่ว่าอย่าเบิ่งสภาพแพทกับเปื่อยพรเด้อจ้ะเด้อ
เละตุ่มเปะอะไรเละตุ่มเปะ
เละตุ่มเปะเพราะว่า แต่ว่าอันตำแย่ฝรั่งตอดแน่ห้องกากกากฟอนใส่เห็ดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
นั่นน่ะสิ
สองขอนนะจ๊ะเนี่ย
สวยบ่จ้ะสองขอนแค่สองขอนนี้นะ
ป้าสุดยอดสองขอน
อุ้ยเยอะมาก
เราไม่ได้เก็บหลายขอนเราเก็บแค่สองขอนเอง
จ้ะ จ้ะ
สุดยอด
จ้ะ
ไป
ไป
เราก็จะได้กลับแล้ว
คลิป จ้ะคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้ยปวดแขน
อย่าลืมมีดปะ
แขนข้างนี้พินไม่ดี
อืม